โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องช่างมอสบาร์เบอร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อนะครับโดยไม่ต้องใช้แอลกอฮอล์นะครับซึ่งแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะมีราคาที่ค่อนข้างแพงนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับนี่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้หมดแล้วนะครับเป็นจากแอลกอฮอล์นี่แหละนะครับใช้หมดทั้งหมดนะครับเหลือแต่ถังมันนะครับกระปุกมันนะซึ่งไอ้พวกกระปุกเนี่ยเราสามารถใช้ต่อได้อีกนะครับก็คือเราจะเอาผลิตภัณฑ์อื่นนะครับมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ฆ่าเชื้อได้เหมือนกันเพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันค่อนข้างราคาสูงครับแพงเดี๋ยวนี้ราคาพุ่งขึ้นแบบก้าวกระโดดนะครับแต่ก่อนนี้ราคาอยู่ประมาณ50กว่าบาทเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นร้อยแล้วนะครับอันนี้เราจะมาประหยัดประหยัดกันนะครับขั้นแรกเราต้องมีเดตตอนะครับนี่นะครับเราต้องมีผลิตภัณฑ์กำจัดเชื้อนะครับฆ่าเชื้อเดตตอนะครับราคาตอนนี้อยู่ประมาณ200กว่าบาทนะครับผมจะใช้1ฝา นะครับต่อ1แกลลอนนะครับ 1,000 มิลลิลิตรตัวนี้นะครับ1ฝานะครับ โอเคประมาณนี้นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ จากนั้นผสมน้ำในถังนี้นะครับ มันจะออกสีขาวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เกือบเต็มนะครับปิดฝานะครับ จากนั้นเขย่านะ โอเคครับผมแค่นี้เราก็ได้ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อราคาเนี่ยถือว่าไม่แพงเหมือนที่เราซื้อแอลกอฮอล์แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะมีกลิ่นที่ฉุนค่อนข้างแรงนะครับกลิ่นมันแรงมากนะมันฉุนเหมือนที่เราไปโรงพยาบาลนะครับมันจะเป็นกลิ่นคล้ายๆกันนะครับกลิ่นเดียวกันเลยนะครับซึ่งกลิ่นแรงมากนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ครบทั้งหมดนะครับผมซื้อมาราคาแค่200เองนะครับใช้ได้เป็น10ถังเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราทำการบรรจุกันเลยนะครับ เหลือเยอะมากครับ1 2 3 4 5 6 ถังที่ผมใช้ไปนะครับคือมันใช้ได้นานมากนะครับดีกว่าเราซื้อแอลกอฮอล์เปล่าๆนะครับตอนนี้มันราคาแพงโอเคเดี๋ยวผมจะทำการกรอกน้ำ โอเคครับแค่นี้เราก็ได้ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโดยที่เราไม่ต้องใช้แอลกอฮอล์ให้เปลืองเงินเยอะนะครับ สุดยอดไปเลยทีเดียว คือใช้ได้เยอะมากๆนะครับจากนั้นเราก็ใช้ นะครับป๊อกกี้นะครับในการฉีดพ่นนะครับแล้วก็ฉีดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยเป็นร้านตัดผมนะครับ ก็พยายามที่จะทำความสะอาดประจำนะครับ ก็เลยคิดหาว่าเราจะทำอะไรโดยที่เราไม่ต้องซื้อแอลกอฮอล์ให้มันเปลืองนะครับ เพราะว่ามันแพงมากนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ อันนี้ถือว่าพอดีนะครับ ใช้งานได้หลายขวดนะครับ ถ้าหากเราเติมเอาเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็สั่งแอลกอฮอล์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราแอลกอฮอล์มาอีกนะครับ ผมสั่งเพิ่มอีกนะ ไม่ได้ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แต่ตัวนี้ก็ใช้แทนแอลกอฮอล์ได้นะครับ แต่มันเป็นน้ำนะครับ แล้วก็มีกลิ่นที่ค่อนข้างแรงนะครับ ก็ใช้ยามจำเป็น แต่หลักๆเนี่ยผมจะใช้แอลกอฮอล์ในการฉีดซะมากกว่านะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าหากเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ